เต่ามันกินผัก โอ้โห นี่อันนี้ก็เต่านะนี่วิน มาดูสิเนี่ย เนี่ยเต่า alligator นี่เต่านะเนี่ย มันนอนหลับปุ๋ยเลยเนี่ยพี่วินดูสิ
อ้าวนึกว่าหิน
เออ นึกว่าหินเนี่ย เต่านะเนี่ยพี่เต่า
เต่าเหรอ
เออ พี่เต่า
แล้วมันอยู่กับน้ำเหรอ
เออ ดูสิ มันนอนนิ่งเลยอ่ะ
ป้า
<laughs>
แม่ป้า
เต่าเนี่ยพี่เต่า
แม่
มันจำศีลเหรอ
แม่
เนี่ย
แม่ครับไม่เจออีกตัวหนึ่ง
โอ้ครับ นู่นตรงนู้นน่ะเยอะเลย พี่วินเห็นไหม
แม่ป้าไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอลูก นี่อันนี้ก็พี่เต่านะเนี่ย พี่วินดูอันนี้ก็พี่เต่านะเนี่ย
แม่เจอเต่า
ครับแล้วโอ้ยเต่ามันอยู่ในนั้น
แม่ป้า
ครับครับ
เต่าอะไรตัวใหญ่จัง
เต่า เต่าอะไรนะอ่านดูชื่อมันสินั่น เต่าอะไร
เต่าผมเป็น
เป็นเล็บปิ้งเหรอ
snapping เต่า snapping
แม่คะ
ครับครับ มันมีหางด้วยหางมันยาวด้วยเต่า
แม่
ครับ ไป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 ดูงูเหรอ พี่ภูจะพาไปดูอะไรครับ
ดู
ดูงูที่ไหนครับเนี่ย ที่ไหนครับ
ค่ะ
ที่ไหนครับ สวนสัตว์โคราช
จะพาไปดูเหี้ยดำ
ไป <laughs> น้องไม่ได้พูดไม่เพราะนะคะ เหี้ยดำก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง เขาชื่อเหี้ยดำ อันนี้เรามาเข้าหมวด งู งูนะคะ งูไป
ไม่เห็นมี
อันนี้งูอะไร งูเห่ามั้ง
งูเห่า
งูเห่า
นั่นไง
นี่ นี่
ไหน
นู่น เห็นไหม
เห็น
เออ นั่นแหละ นี่
ปะรีบเข้ารีบออก
แม่ว่าแม่ไม่ค่อยชอบมันอับอ่ะ
ฮะ
ชอบงูเนี่ย แม่ไม่ค่อยชอบมันอับแม่ว่า นี่ดูสิงู
ไหน
นี่น่ากลัว
ในทางออก
แม่ว่ามันอับอับอ่ะ ไหนทางออกอ่ะ
ไม่มี
มีสิ ทางนี้ไง นี่ มาดิ
ไม่มีไม่มี
มี
ไม่มี
มีทางออกทางนี้ เอาไม่เชื่อแม่อีก
ไม่มี
ตัวน้อย
รีบไปเถอะ
ตัวน้อย ตัวนี้ ตัวน้อย ตัวนี้ อยู่ไม่เป็นค่ะ มันอับอับ
บอกว่ามันไม่มี
ไปดิ เอา ก็นี่ไง นี่ไง บอกก็ไม่เชื่อกัน กลัว ไปเลย เต่ารัศมีดารา อะไรเฮ้ยตัวใหญ่มากอ้ายน่ากลัว งูเหลือม งูเหลือมตัวยักษ์ น่ากลัวน่ากลัว ไปค่ะ ออกจากถ้ำงูกัน
แล้วก็ส่งหลักก็ก้าวกลับเนาะป้าเป็นหลักไปรับ
ออกจากถ้ำงูกันถ่ายรูปไหมถ่ายรูปตรงนี้ไหม
ไม่ จะเขาจับใส่กรงได้ไหม
ไป เฮ้ยดูนี่ข้างนอกก็มีผู้นี่ ดูสิมันเผือกเชียวผู้ งูเห่าขาวตาดำวู้เว้ย
มีพิษไหม
มีพิษสิครับงูเห่าขึ้นชื่อว่างูเห่ามีพิษหมด เนี่ยอันนี้ก็มีพิษนี่อันตรายมาก เนี่ยกัดไม่ได้เลย งูเหลือมเผือกนะพี่น้อง
มีพิษไหม
งูเหลือมไม่มีพิษแต่ว่า มันก็รัดกลืนคนได้เลยมันรัดแรงรัดของมันสุดยอด พละกำลังมันเยอะมาก ทำไมอ่ะ
แม่มันมีสองหัว
ไม่ โอ้มันมีสองหัวมันมีหัวเดียวลูกฟลามิงโก้มีหัวเดียว โอ้ เสียงมันร้องดูสิ นกฟลามิงโก้ เป็นไงนกฟลามิงโก้สวยไหม นาย ฮะ
สวย
สวยไหม
สวย
สวยเหรอนกฟลามิงโก้เนี่ย ไป ตอนนี้เรามาถึงจุดฟลามิงโก้นกฟลามิงโก้เราจะไปต่อแล้วนะครับผม มาครับผม
อยากไปเล่นสวนน้ำ
ครับเดี๋ยวแม่พาไปเล่นกันนะ
ไปเอาห่วงยางก่อน
โอเคไปครับ
แม่หันมัน แม่ จะเอาจักรยานไปเนาะ
ที่ ยังไม่เชื่อนะครับ
เอา แม่ครับ
ครับ
จะเอาจักรยานไป
ครับ เอาไปครับจะดิบเหรอ <laughs> อยากตีก้นมันจัง <laughs> ไปครับ
เอ๊ะตัวนี้ก็มีสองอัน
ครับตรงนี้มีสองตัว
สองตัว อะไร
อันนี้นกอะไรลูก นกกระจอกเทศ อันนี้นกกระจอกเทศนะครับ
แม่ไป
ไปไป ไปตามพี่ภูไปเลยครับ อันนี้จะเป็นลิง เป็นลิงไหม
กระต่ายเต็มเลยนี่
โอ้กระต่ายเหรอ
ให้อาหาร
โอ้ยไม่ไป โอ้ยกระต่ายเต็มเลยครับข้างใน
แม่ให้อาหาร
ไม่เอาหรอก ให้อาหารมันเหรอ
เอาข้าวเข้าไปแล้ว
เหรอ
แม่ไป
ไม่ไปให้อาหารยีราฟเหรอ
เดี๋ยวไปให้อาหารกระต่ายน้อย
โอเคเอาไป ช่วยหน่อยคุณพ่อ
ไปให้อาหารกระต่ายดูกระต่าย
กลัวนะคะไม่กล้าเข้าไป พี่เข้าไปแล้ว แต่น้องไม่กล้าเข้าไป น้องกลัว มา ถ้ากลัวก็ไม่ต้องให้เข้าไปเดี๋ยวไปนอนละเมอ
เฮ้ยอะไรหมาเหรอ
อะไรครับ นกแก้ว
นี่
นกแก้ว พวกนกแก้วไหมพวกนกแก้วพวก นกยูงหางขาว นกยูงขาว ไปดิแม่ไม่ไปแม่ไม่เข้าไป มันเหม็น อะไรนะ อ๋อซื้ออาหารเอาตังไปซื้อให้เองไหม
แม่พาไปซื้อหน่อย
เอาไปซื้อเองสิลูก
โอ้แม่พาไปซื้อ
อะไรของเธอวะเนี่ย ไปครับ ให้อาหารกระต่ายกัน โอเคไป ไปเลย
ล้างมือไม่ได้
ฮะ ก็20 บาทไหมอะถามพี่ดูสิ
เอาหนึ่งอันหยอดเลยเดี๋ยวพี่แถมให้ อันนี้พี่แถมให้ตะกร้าไหน พี่แถมให้เนี่ย
โอ้โหพี่แถมให้ด้วยขอบคุณครับ <laughs> เนี่ยอย่าไปแย่ อย่าไปแย่เจ้ากระต่ายเดี๋ยวเจ้ากัดเอาลูกอย่าไปแย่มัน
ตัวเล็กตัวเล็ก ดูกระต่ายตัวเล็ก
แครอทพี่ผู้ให้แครอท พี่ผู้ให้แครอทกระต่าย
นี่ให้ตลอดนู้น
ระวังมันงับมือนะลูกภู ระวังมันงับมือนะลูก ให้ดีๆนะลูกนะ กลัวไหมเนี่ย ไม่กลัวเหรอลูก
เอาไปเอามาใหม่ไปเอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ลูกเดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวเขาจ่ายทีเดียว
ไปเอาดิไปเอาดิ
นี่ตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้เลย
จะให้ตัวเล็กอยู่
นี่ไง
ดูเล็ก
แล้วไม่ไปไม่เราไปเอาตัวเล็กให้มันดู
หมดแล้วหมดยัง
ตัวเล็กมันยังไม่ได้ตัวนี้
เอา
แล้วอยู่มันใหญ่
เอาถุง
เอาไป
มันโดนแย่งอ่ะมันโดนไอ้ตัวใหญ่ไปแย่งมันอ่ะ
มานี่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  แม่พาไม่ดอกให้ตู
ครับไปให้วะลูก
เลิกไป
ไปให้
นี่สมอง
นู่นมันตกอะลูกมันตกไปข้างๆอ่ะ เอาให้มันใหม่ ระวังมันเงียบเอามือนะลูกนะ
แล้ว
เห็นไหมมันไปแย่งแล้วทีนี้มันก็ไปแย่งไอ้ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เย็น
ระ วังมันจะแงบเอามือนะลูกนะ
น้องน้อง
ตัวน้อยมันไม่ได้กินเลย ตัวน้อยมันไม่ได้กินเลยมันโดนตัวใหญ่แย่งหมด ตัวใหญ่มันแย่งมันน่ะลูก
ไม่เอาอีก
เอาอีกเหรอพอแล้วเดี๋ยวไปให้อาหารยีราฟต่อ พอแล้วลูก พอแล้วไหม พอแล้วไหม พอแล้วเดี๋ยวไปให้ยีราฟอยู่ยีราฟรอวินอยู่ โอเคไหมเอาตะกร้าไปให้พี่เขา เฉย ไปยังหมดยัง <laughs> นั่นไอตัวใหญ่มันมาแย่ง ไอตัวใหญ่นิสัยไม่ดีเลยมาแย่ง ไป หาทางใหม่หาทางใหม่ ครับว่า ไปต่อกัน